อ่า ตอนนี้ถึงแล้วเขาใหญ่พักที่ไหนนะแม่
ดิเอิร์ธค่ะ
ดีเอิร์ธเขาใหญ่นะ ที่พักเงียบเงียบ
ไปเราไปดูข้างในกัน
อยู่ เข้ามาในเขาใหญ่เลย มาไปดูที่พักกันห้องดีนะขอบอกคืนละพันกว่าบาทเอง เจ้าของเป็นคนเกาหลี ไปไปเดี๋ยวพาเขาเช็คอิน ไปดูห้องกันไป ล็อบบี้มาเข้าล็อบบี้มากว้างขวาง ปึ๊บ
หนูขออนุญาตแจ้งนะคะว่า เมื่อวานกับวันนี้มีกรุ๊ปทัวร์ สี่สิบท่าน
อืม แล้ว
<laughs> แต่ว่าวันนี้เขาน่าจะมีปาร์ตี้กัน แต่หนูก็บอกว่า
ไปห้องพักกันนะ
วิ่งเลยวิ่งแข่งแม่เลย
เรือน้ำแข็ง
บรรยากาศดีนะ
ค่ะจองให้ใหม่นะ ขึ้นไปบันไดเลยค่ะพี่
ในนี้เหรอ
ใช่
ทานอาหารเช้าตรงไหนตรงนี้คะ
ตรงนี้ค่ะ บริเวณทานอาหารค่ะ
มันไม่ค่อยลูก
อ่ะอ่ะ
หนักไหมครับ
อ๋อนี่คนเก่ง
คุณพ่อถ่ายรูปอยู่
อ่ะ
ตรงไปเลยค่ะ
อ๋อ นี่เขาห้องประชุมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ลองหงายหลังนะลูกนะ อ่ะ อ่านี่ห้องอาหาร อันนี้สระว่ายน้ำ ไปเดี๋ยวไปดูห้องกันก่อน ดูห้องกันนะ วันนี้ได้ห้อง บี สอง อ่ะ อ่ะเอ๋
เอ๋
เดี๋ยวนะ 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 อ่ะ เข้ามาไปปุ๊บ
วันนี้เรามีเตียงใหญ่นะคะเตียงสองเตียง
โอ้ย เตียงใหญ่เตียงหนึ่งเตียงเล็กเตียงหนึ่งเหรอ
เออใช่ สบายเลยนี่
ไหนดูสิ
เดี๋ยววันนี้มันก็จะนอนคนเดียว
นี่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  นี่
ก็ติดเสาว่ายน้ำ
ออกระเบียงมา นี่สระว่ายน้ำจ๋า หืม ไหน โอ้วินกระโดด โอเคนะ นี่สระว่ายน้ำ
ขวามือไปห้องอาหาร
อันนี้ห้องอาหารเช้า นี่ตึกหนึ่ง โอเค ป่ะ แม่ไปถ่ายรูปมาก่อนป่ะ อากาศดีดีนะ สระว่ายน้ำนี่เป็นสนามหญ้าเงียบเงียบ แต่วันนี้เรามาเจอกรุ๊ปใหญ่หน่อย <laughs> เขามาเหมารีสอร์ท ตึกนี้ทั้งตึกเลย ก็น่าจะคนเยอะหน่อยเนาะแม่เนาะ ไปไปเดินไปดูสระว่ายน้ำกัน
ก่อนน้าแมวเล่นน้ำแล้วกระโดดลงแล้วก็โดดขึ้นขึ้นยังไงวะเนี่ย
ขึ้นได้ มาดูสระว่ายน้ำนะดูวิวรอบๆนะนี่ ว่ายน้ำนี่ตึก ตึกพักนะ มีอยู่แค่นี้เอง ไม่มีไม่กี่ห้องเนาะ ก็ถือว่าเงียบดี นู่น
อยู่ในเขาเนี่ย
เขาใหญ่ โอ้แม่ แม่มายืนตรงนี้หน่อยสิ นี่เลย
เขาล้อมล้อมเขา
อันเดี๋ยวถ่ายแน่นอนนี่นะ แม่ แม่วินหันหน้ามาหน่อยวิน โอเคป่ะ ไปเปลี่ยนชุดกัน
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อนค่ะ
แม่เดี๋ยวข้ามฝั่งนี้
แม่แม่แม่ แดดร่มลมตกแดดร่มลมตกทำอะไรดีครับวินวิน
เล่นน้ำมันใส่ชุดแม่ด้วย
เล่น เอ้าทำไมวันนี้เราใส่ชุดนี้อะลูก
แล้วก็มีใส่ชุดแม่
ชุดแม่เหรอไปดูย่าดูย่าเสร็จยังเนาะโอ้ห้องน้ำเขาโอเคนะห้องน้ำใหญ่ใหญ่ แม่มาพอดี
เอ๋ โห
อะไรอะ อะไร อ่าเมื่อกี้เกิดเหตุการณ์แม่หาห่วงยางไม่เจอที่ไหนได้วางอยู่นี่อ่ะ
ป้ามาแล้วก็ไม่บอก
เดี๋ยวนี้เร็วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
นี่ปิดปิดม่านให้แม่หน่อยสิแม่จะเปลี่ยนชุด
ดิน แม่ช้า
แล้วนี่ใครรื้อเนี่ยมาดูนะคะข้างล่างเป็นอะไร ข้างล่างก็เป็นสนามหญ้า <laughs> หากันเล่นน้ำแล้วนะคะป๊าป๊าลงมาได้แล้วเร็ว เย็นเลยแหละ เอ้ย แต่พอลงแล้วก็ไม่หนาวนะโอเคค่ะเล่นน้ำก่อนนะคะวินวินไหนวินวินอยู่ไหน
อยู่นี่ไง
วินวินไม่กลัวเลย
อ่า
ดู โอ้
คึกยายคึกยาย
ลงน้ำไปเลยวะ
สระไม่มีคนเลยนะนี่แหละเราเล่นกันอยู่สี่โซนห้าคนเอง สวยนะดูดิเห็นไหมตึกเขาเออห้องพักเขามีไม่เยอะหรอก
ดีอยู่ในน้ำไม่ไม่หนาว
อ่านะ
ลงไปเลยจมไหมจมไหม
น้ำก็
จับไง
เย็น
ไงไง
น้ำเย็นไหมครับพี่
เย็นมาก
โอ้ไม่ได้จับนะไม่ได้จับนะ <laughs> มือมือไม่ว่างนะมือไม่ว่างนะ อ่า
แม่ไปหยิบลูกไปหยิบลูกบอลกันนะ
อะไร
โอเค ราคาจับต้องได้เนาะอ่า อ่ะไปเดี๋ยวเล่นน้ำละวางกล้องละ เดี๋ยวเย็นๆออกไปซื้ออะไรกินเซเว่นเซเว่นก็อยู่แถวนี้แหละ เมื่อกี้เดินไปคุยกับหน้า front มานะมีเมนูให้เลือกด้วยนะ มีเมนูกับข้าวด้วยเดี๋ยวจะลงไปให้ดูแล้วก็ ออเดอร์ก่อนห้าโมง อ๋อนี่เป็นตึกเมื่อกี้ไปคุยกับเขามาอันนี้จะเป็นตึกที่แบบ เฉพาะเกาหลี เกาหลีจุล้วนเลยเกาหลีล้วนจะอยู่ตึกนี้เลยเพราะเจ้าของเป็นคนเกาหลีนะ เมื่อกี้เจอเขาด้วยพูดไทยไม่ได้ได้นิดหน่อย ตึกนี้จะเป็นของเกาหลีจ๋าเลยแล้วก็ตึกคนไทย ที่มา มาอยู่เป็นโรงแรมมาตึกโรงแรมเออเป็นจะอยู่ตึกข้างในที่มีสระว่ายน้ำอ่ะ โอ้เจ้าของเกาหลีทำไว้แต่ ที่แรกทำไว้จะรับเฉพาะเกาหลีนะแต่พอเจอโควิดมาก็ ขอรับหมดแหละ เนี่ยตึกโรงแรมเนี่ยอยู่นี่ โอเคนะก็จัดสวน โอเคอะราคา พันสี่ห้อง ห้องนอนได้สามคนเตียงใหญ่เตียงหนึ่ง เตียงเล็กนี่วันนี้เราเรามาจะเอกันเนี่ยเขามาสัมมนากันพอดี สี่สิบคนเหมาตึกเหมือนกันเหมาตึกนี้ แต่เขาไม่เขาบอกว่าอาจจะเสียงดังนิดนึงนะแต่ว่า คงไม่ดังมากหรอก <laughs> โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากท้องที่ไหนจ้ะแม่
เซเว่น
เซเว่น
ชายสี่
<laughs> เซเว่นกับชายสี่เหมือนเดิมคนนี้บอกว่าผมไม่พอเอามาอีกผืนนึงกับวิน ป่ะ นี่นะบรรยากาศเย็นๆก็โอ้พระอาทิตย์ตก มองไม่เห็นนะห้องหันไปอีกด้าน ป่านี่เขากำลังจะปาร์ตี้กันแล้วนี่โอ้โหมีปิ้งย่างด้วยว่ะ ตึ้งตึ้ง ป่ะเข้าห้อง ห้องแล้วนี้แอร์เย็นดีไหม
แอร์เย็นดีค่ะ สบายค่ะ ห้องดีค่ะ
เนาะ
แต่เออวันนี้มาเจองานเลี้ยงค่ะ
เออมันเจองานเลี้ยงเราก็ฟังเพลงถือว่าทับฟังเพลงฟรีแล้วกันนี่เห็นไหม
ฟังเพลงค่ะ
นี่ตั้งลำโพงแล้ว แต่เขาบอกว่าสี่ทุ่มให้เลิกโอ้ยแม่แสงสีสวยจังเลยอะ แม่มาดูแสงพระ ไม่ฟ้ามาดูแสง แสงเรียกแสงท้องฟ้าแม่ นี่ นะเดี๋ยวเขาปาร์ตี้กันตรงเนี้ย เราก็คงนอนแล้วแหละ Good morning ดิเอิร์ธ เขาใหญ่อ่ะเมื่อกี้ไปกินข้าวเช้ากันมาเรียบร้อยแล้วนะไม่
ใช่แล้วค่ะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้วค่ะ
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าคนเขาเยอะเขามาสัมมนากัน
เนี่ยบรรยากาศเขาดีนะ
นี่ไง
ตอนเช้าอ่ะ
เนี่ยก็มานั่งเนี่ย
มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เห็น โอ้เห็นอยู่
เมื่อคืนเหมือนฝนตกเลยเนาะ
ไม่ตกไม่ตกมันหมอก
แต่มันมันชื้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม เป็นหมอกเหรอ เมื่อกี้ไปนั่งกินข้าวเขาไม่อยากถ่ายคนเขาเยอะก็เลยเกรงใจเขาก็เลยไม่ถ่ายนะ ก็มีข้าวต้มก็เบรคฟาสต์ทั่วไป ตึกเขาสวยนะเนี่ย แหมถ้ามาไม่เจอไม่ไม่ตรงกับที่เขามาสัมมนาจะเงียบเลยนะ ไป กลับบ้านแล้วเดี๋ยวจะลงไประนองต่ออาทิตย์หน้า แต่ถ่ายคลิปมาให้ดูอีกอะแม่
ใช่อย่าลืมติดตามนะคะ เดี๋ยวจะไประนองกันต่อ อย่าลืมติดตามน้องมินมินแฟมิลี่หกสองด้วยนะคะ
นี่ นอนเล่นเกมไม่สนใจแล้วนะโอเค
มินบ๊ายบาย
เอ็น บ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ